สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วง ทุกคนก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เราก็เช่นกันเก็บตัวอยู่ที่บ้านก็คือ สิบสี่ วันค่ะ ก็จริงๆแล้วไปเที่ยวต่างประเทศวีซ่ายังไม่หมดค่ะ แต่ต้องกลับก่อนกำหนดหนึ่งเดือน เพราะว่า ประกันเขาไม่ครอบคลุมรักษาโควิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างอื่นโอเคครอบคลุมของประกันแต่โควิดนี่คือเขาไม่ครอบคลุมในการรักษาโรคโควิด แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราอยู่ต่างประเทศ เกิดมันเป็นเรื่องของอนาคตเรามองไม่เห็นว่าเราจะป่วยหรือไม่ป่วย แต่เราก็ดูแลตัวเองดีที่สุด ทีนี้เราก็เลยต้องบินกลับก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็เห็นบรรยากาศทั้งต่างประเทศและก็ในไทยนะคะ เพราะว่าช่วงที่เรากลับมาเขาปิดประเทศแล้ว เราก็เห็นวิถีชีวิตของคนที่นั่นนะคะ ว่าเขาอยู่ยังไง แล้วก็เขาดูแลตัวเองยังไง แล้วก็มาตรการของต่างประเทศเป็นยังไง แล้วก็มาเห็นของบ้านเราด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวมา ค่ะ ถ้าในการซื้ออาหารการช้อปปิ้งนะคะ เขาก็จะเปิด ถ้าอยู่ต่างประเทศก็จะเปิดเป็นเวลาค่ะ ก็คือถ้าเป็นช่วงเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเวลาของผู้สูงวัยค่ะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็คือผู้สูงวัยก็ไม่ต้องออกจากบ้าน ก็คือ เป็นหนุ่มสาวที่ เป็นลูกเป็นหลานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้อะไรก็ ฝากซื้อไปส่งท่านอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวช่วยก็มีเวลานะคะ ก็คืออาจจะเป็นช่วงเช้า กี่โมงกี่โมงก็แล้วแต่เมืองที่เขากำหนดนะคะ แต่สถานที่ทุกสิ่งอย่างร้านอาหารอะไรก็คือซื้อสามารถซื้อแล้วก็กลับไปทานบ้านได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้ชุมนุมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือแต่คนที่ยังไปทำงานออกไปทำงานข้างนอกหรืออะไรเงี้ยก็คือยังไปได้ปกติค่ะ ทีนี้พอเรานั่งเครื่องกลับมาถึงที่บ้านเรานะคะอ่าโอเค อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่สนามบินเขาก็คือจะไม่มีการไปส่งกันนะคะ ที่สนามบินอย่างมีคนเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเฉพาะผู้โดยสารที่มีตั๋วเครื่องบินเท่านั้นที่จะสามารถเดินเข้าไปในสนามบินได้ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจนะคะ อย่างเช่นเราจะเดินทางกลับไทยอย่างเงี้ย ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วดูไฟล์ของเราว่าเป็นไฟล์ของวันนี้ไหม สายการบินอะไรที่บินในไฟล์วันนี้ ตรวจพาสปอร์ต แล้วก็ตรวจไฟล์บินเรานะคะ เราถึงจะผ่านเข้าไปที่ สนามบินได้ค่ะ พอเข้าไปที่สนามบินส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช็คอินออนไลน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คือแทบจะไม่มีเจ้าหน้าที่เลย เงียบเหงาสงบวังเวงเปล่าเปลี่ยวมากนะคะ เสร็จแล้วก็พอเช็คอินเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่อง เครื่องก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ว่ามันจะว่างเปล่าขนาดไหน ก็คือเงียบเหงามากค่ะ ก็คือหนึ่งบางคนอาจจะเลื่อนตั๋วหรือสองก็คือปิดประเทศแล้วไม่แน่ใจว่าจะบินข้ามมามาไฟที่ ไฟบินที่ตัวเองจองไว้สามารถบินได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ลำที่เรานั่งมาเราคิดว่าไม่น่าจะถึงห้าสิบคน คือเป็นเครื่องลำใหญ่แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงห้าสิบคนคือ ในโซนที่เรานั่งค่ะก็ เรานับได้ค่ะ <laughs> แถวด้านหน้าด้านข้างด้านหลังของเรามีแค่หนึ่งคนแล้วก็เราอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรานั่งรถไฟมาก็ในขบวนที่เรานั่งก็คือตู้ที่เรานั่งแล้วต่อสองต่อต่อแรกอะ ตู้ที่เรานั่งมีเราคนเดียวค่ะแต่ตู้อื่นๆก็มีตู้ละคนสองคนประมาณนี้ค่ะจนมาต่ออีกเมืองนึงเพื่อจะข้ามประเทศก็จะต้องอ่าคือรวมๆกันที่นั่งมาหลายๆตู้นะคะมารวมกันอยู่อีกหนึ่งตู้แล้วก็ข้ามประเทศไปที่เดนมาร์กนะคะก็มีมาตรการตรวจตั้งแต่อยู่บนรถไฟแล้วค่ะก็คือถามว่าเขาเข้มข้นไหมเขาก็เข้มข้นมากนะคะในการตรวจค่ะพอมาถึงเมืองไทยที่สุวรรณภูมิเราก็เดินผ่านเครื่องที่เขาสแกนไข้อะค่ะคือผ่านจุดนั้นมาแล้วก็มาสแกนแอปของ Airport นะคะเพื่อจะลงทะเบียนว่า โอเคที่อยู่ที่อยู่ที่ไหนเรามาไฟบินอะไรนั่งเลขที่เท่าไหร่นะคะแล้วบินมาจากประเทศไหนค่ะแล้วก็จะไปพักที่ไหนนะคะอันนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดตามเราได้ว่าเรา อันนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดตามเราได้ค่ะว่า ผู้โดยสารที่มาในลำเดียวกันเรากับเราอะค่ะที่ในไฟบินเดียวกันน่ะถ้าหากว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งหรือใครคนหนึ่งเขา ติดเชื้ออย่างเงี้ยเขาอาจจะเรียกตัวเราไปเพื่อตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นับถึงวันนี้น่ะสิบกว่าวันแล้วนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรนะคะแล้วก็เราก็ให้ที่อยู่ไว้จะมีที่อยู่ที่ที่อยู่ที่สามารถติดต่อเราได้แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ไฟบินแล้วก็เลขที่นั่งของเราแล้วก็เราบินมาจากประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็ง่ายสะดวกคิดคิดว่าง่ายนะคะก็คือทุกสิ่งอย่างสามารถคอนแทคเราได้อีเมลอย่างเงี้ยค่ะเลขที่พาสปอร์ตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเพื่อมันจะง่ายในการสอบสวนโรคหรือว่าควบคุมโรคอะค่ะทีนี้ พอเราก็ทำตามนโยบายทุกอย่างแต่โรคนี้มันจะเป็นโรคที่หวาดระแวงมากแต่ถ้าคิดบวกนะคะคิดในแง่บวกก็คือสงสัยโรคโควิดเนี่ยมันจะเป็นโรคที่ทำความสะอาดโลกคือเหมือนกับว่าทุกคนทั่วโลกต้องมาช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะก็คือรักษาความสะอาดอะไรทั้งอุปกรณ์ของใช้ทั้งตัวเราเองอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างตึกต่างๆหรืออะไรต่างๆที่เราไม่ค่อยได้ทำความสะอาดกันทุกวันนี้พอก็คือต้องรักษาความสะอาดมากขึ้นเป็นเท่าตัวล้างมือบ่อยขึ้นนะคะจะไปจับไปสัมผัสอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นนะคะว่ามันสะอาดไหมมันอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะและสถานที่ตามร้านค้าอาคารต่างๆก็ต้องรักษาความสะอาดมากขึ้นเพราะอะไรก็เพราะว่า เราไม่แน่ใจว่ามีโควิดหรือเปล่าก็คือสะอาดไว้รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นโรคสะอาดกัน ทั่วโลกหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดอุปกรณ์เกี่ยวกับทำความสะอาดทุกอย่างนี้ทุกวันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการก็โอเคอันนี้คือคิดในคิดบวกนะคะแต่ถ้า ถ้าคิดในคิดลบก็คือมันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักนะคะ แต่เราก็ค่ะ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคนี้ค่ะ ก็คือคิดว่าอย่างเรา พักผ่อนหลายวันเนาะ ก็จะติดตามคุณหมอค่ะ ที่ดูแลเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าโรคนี้มันไม่หายไปจากโลกเราหรอก แต่ที่รัฐบาลแต่ละประเทศเขาควบคุม ก็เพราะว่ามันเป็นโรคใหม่ และมันติดต่อกันง่าย ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ควบคุม ก็จะมีคนติดเชื้อเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นที่โรงพยาบาลเยอะ เจ้าหน้าที่ก็รับไม่ไหว โรงพยาบาลก็ไม่พออย่างเงี้ยค่ะ คนที่จะมีอาการหนักหน่อยก็คือสูงวัย แล้วก็จะมีโรคประจำตัวค่ะ ตัวเนี้ย ในอาการที่อย่างคุณหมอบอกเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีอาการที่น่าห่วงอยู่ ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เคสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเข้า ไอ ซี ยู ค่ะ ก็คือในเคสอย่างบอกค่ะ คือสุขภาพมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วก็มารับเชื้อตัวนี้เข้าไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคนที่ตรวจแล้วว่าติดเชื้ออาการไม่เยอะ เป็นคนที่สุขภาพดีอยู่แล้ว แต่มาติดเชื้อ เจ้าหน้าที่ก็จะ ให้นอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการแล้วก็ตรวจรักษาตามอาการอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนว่าหนึ่งแหละ ถ้าเขานอนโรงพยาบาลเขาก็ไม่ออกไปข้างนอกก็ไม่ไปแพร่เชื้อนะคะ แล้วก็สองก็คือเขาได้พักผ่อนเต็มที่ เพราะว่าอาการของโควิด ก็ พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็นอนเต็มที่ทานอาหารอะไรพวกนี้ก็คือเขารักษาตามอาการสามารถที่จะหายได้ตามอาการเหล่านี้นะคะ คนที่เข้า ไอ ซี ยู ก็หมายถึงว่าปอดหรืออะไรเงี้ยทำงานได้ไม่เต็มที่แล้ว ฉะนั้นเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิดก็คือดูแลตัวเองรักษาความสะอาดนะคะ ก็คือคำว่ารักษาความสะอาดก็คือล้างมือค่ะ สำคัญล้างมือให้บ่อยขึ้นนะคะ อันนี้ก็ เหมือนกับพฤติกรรมเราก็เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ ต้องเตือนคนที่เรารักทุกครั้งว่าอย่าลืมล้างมือนะ จับของหรือเปล่าเมื่อกี้สั่งอาหารก็เอาอาหารมาส่ง แล้วเขาไปหลายๆที่อะไรเงี้ยเขาอาจจะไปจับอะไรมาอย่างเงี้ย ล้างมือหรือยังอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหมือนมันก็เป็นเหมือนแบบการที่เราส่งความห่วงใยไปให้ คนที่เรารักอย่างเงี้ยนะคะ มันมันก็ดีไปอีกทางนึงนะคะ ก็ เสียใจกับคนที่ หยุดงาน คือมีงานทำแต่หยุดงานแต่บริษัทไม่ไม่จ่ายค่าจ้างด้วยค่ะ แล้วก็ดีใจกับคนที่ หยุดงานแต่บริษัทเขายังจ่ายค่าจ้างเต็มนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ละบริษัทหรือว่านโยบายอะไรต่างๆนะคะ ก็คือทุกคนก็มีผลกระทบด้วยกันทั้งนั้นนะคะ ก็คือทุกสิ่งอย่างมีผลกระทบแต่เราก็เรียนรู้เดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ทำตามนโยบายของ รัฐทำตาม สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทุกสิ่งอย่างมันมีผลกระทบอยู่แล้ว แต่สิ่งไหนที่จะทำแล้วมันไม่เป็นผลกระทบต่อสังคมนะคะ อย่างเช่นง่ายๆสุดก็คือ <laughs> stay home stay safe ค่ะ ก็คืออยู่ที่บ้านแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ออก ก็คืออันนี้ยังตั้งแต่กลับมายังไม่ออกเลยนะคะจ้า